เฌอเบ็ทพาเนี่ย
สวัสดีครับ อยู่ช่อง SHERBET FUNNY ครับ วันนี้เรามาที่หงเพิงนะ เป็นร้าน
อะไรคะพ่อเอ็ม
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อก๋วยเตี๋ยวเนื้อครับ แล้วแบบเป็นเมนูแบบแซ่บๆนะครับ เดี๋ยวให้เอาเลยกับเฌอเบ็ทมากินกัน เดี๋ยวดูนะมันเป็นมาลงมา
ระวังรถนะลูกระวังรถ
สวัสดีค่ะย่างสวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
ไป
รวม
สวัสดีค่ะ
เราเลยยัง
เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะครับ
ไประวังนะลูกระวังนะ
มานี่มานี่
ไปเฌอเบ็ท
ไปเดี๋ยวเราเข้าไปกินกันครับ
เอาอะไรกินไหมเนื้อ กินเหรอ ทางเข้าก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แต่รับรองว่าอร่อยมาก ไป คนเต็มเลย
ร้านลับร้านลับร้านลับเอาแม่วุ้นนั่งไหนดี
ตั้งตรงไหนพ่อเอ็ม ตั้งตรง ตั้งข้างในไหมข้างในมีไหมเนี่ยเนี่ยที่ออมเล็ตเนี้ย
โอเคไป
นี่เลยจะให้ออมเล็ตกับเฌอเบ็ทกิน อิ่มยัง ได้ได้ นี่นะคะเมนู
นี่นะครับเมนูของเขาแล้วเดี๋ยวเพิ่มก็จะสั่งเมนูที่เด็ดดวงคือ นี่เลยน่องลาย
น่องลาย
เดี๋ยวเราจะมาให้เขาทำให้ดูสดๆ
โต๊ะแต่เส้นเล็กลวกอ่ะ อ่าพ่อเอ็มเอาอะไรบ้าง
ไปเชเบตไปนั่งรอลูก เดี๋ยวให้ดีน้ำโคล่าด้วยนะ ถ้าใครกินนะ โอเคไหม
ได้แป๊บปี้
เอาเอสสองขวด น้ำแข็งสี่น้ำเปล่าขวดหนึ่ง แล้วก็เอาเนื้อลายสะดุ้งสองเอาแล้วก็เอาซุปพี่บิ๊กครับ
เกาเหลา เออ โอเค
แล้วก็เอาข้าว
เอาเฌอเบ็ทเอาข้าวไหมลูก
เอาข้าวไหม
เข้าอะไร
ข้าวสวยค่ะ
เอาไหมลูก
พูดเพราะๆค่ะ
เอาไว้กินอะไรเหรอคะ
กินกันกันเนี่ยแหละเอาข้าวหนึ่งครับ
กินกัน
เอาข้าวหนึ่งโอเคครับ
เอาค่ะ
ไม่กินก๋วยเตี๋ยวก็พอละมั้งลูกอ่าค่ะออมเล็ตกินไหมแบบเนี้ยออมเล็ตน่าจะชอบนะแม่อัว
เดี๋ยวแม่อูนะเดี๋ยวเราเดี๋ยวทุกคนทุกคนเดี๋ยวทุกคนรอดูภาพตอนที่เนื้อสดๆมานะเธอเธอเป็นชอบกินเนื้อสดไหม
ค่ะ ชอบค่ะ
อ๋อเชื่อเบสไม่ตั้งใจถ่ายคลิปเลยไม่รู้
อ่า
อะไรคะ
วาดแต่รูปอ่ะโอ้
อะไรคะ
ยแย่เลย
เสียใจจังเลย
อะไรคะ อะไรคะ อะไรคะ
นี่นะคะ น้ำจิ้มรสเด็ดนะคะ จากเต็มโอ่งนะคะ นี่เหลือแค่นี้เองค่ะ
มาแล้ว อันนี้จะเป็นแบบพวกเนื้อตุ๋นพวกเครื่องในนะครับผม
ร้อนมากเลยอ่ะ
เป็นเกาเหลานะส่วนอันนี้ อันนี้ อันนี้คือเนื้อลายลูก อ่ะกินได้เลย
ฮะ
กินได้เลย
ได้
กินได้เลย
ก็เทน้ำก่อน
กินไหมกินไหม
ก็เทน้ำก่อน
กินได้เลยนี่
ป๋าต้องเทน้ำก่อน
ใช่เหรอ
ป๋า อันนี้มันไม่สุดค่ะ มันยังไม่สุด
ยังไม่สุกเหรอฮะ
ยังไม่สุดต้องเอาน้ำมาราดก่อน
ต้องเอาน้ำมาล้างก่อนเหรอคะ ใช่เหรอ แล้วหนูรู้ได้ไงอ่ะ มาแล้วมาแล้วดูนะครับ นี่ครับน้ำซุปร้อนๆนะครับ เอาลงเลยครับพี่
สีน้ำตาลเลย
อ๋อทุกคนเอาตะเกียบมาช่วยกันค้นหน่อยเร็ว อะอะช่วยตะเกียบช่วยกันคนหน่อย อะแม่อูไปเอาน้ำจิ้มมาแล้วนะครับผมนี่
น้ำจิ้มรสเด็ด อุ้ยระวังน้องกระเด็น
โอ้ยโอ้ยเฌอเบ็ทคนเบาๆลูก โอ้เฌอเบ็ททำการคนแล้วนะครับเอาเลยช่วยน้องคนหน่อยจุ่มลงไปในน้ำหน่อยลูกโอ้เริ่มสุกแล้วครับ เริ่มสุกแล้ว
ไม่เป็นลบไม่เป็นลบก่อน
แบ่งกันแบ่งกันกดมาลงน้ำกดลงน้ำโอ้ดูสิโอ้นะครับเอาแล้วนะครับนี่นะครับ นี่ออมเล็ตจะเปิดนะครับ นี่เนื้อแบบสีชมพูเลยนะออมเล็ตจิ้มน้ำจิ้มนิดนึงลูกถึงจะอร่อย
นิดเดียวลูกนิดเดียว
น้ำจิ้มนิดนึงอ่าถ้าจิ้มน้อยมันจะไม่อร่อยนะโอ้ดูไปดิ
จานอร่อยไหม
นุ่มไหม เอาเลยชอบแม่โอ้แม่โอ้เอาน้องเอาเลยทำให้น้องดูบ้างดิเอาไม้ดึงแม่โอ้ไม้หน่อย
มาอีกหนึ่ง
เอาละครับนี่นะครับน้ำซุปร้อนๆนะครับเอาลงหน่อย
มานะ
ไปอ้าว้
โอ
เอาแม่โอ้ออมเล็ตแบบชอบเลยอะ
เอาเล็ดขอเลยนะคะ
ออมเล็ตแบบจะจองเลยอะเอาคนหน่อย
ขอตะเกียบหน่อยได้ไหมพ่อเอ็ม
คนหน่อยคนหน่อย
คนหน่อยค่ะ ออมเล็ตกินไม่หยุดเลยนะพ่อเอ็มดู
น้องชิเบตไม่จิ้มเหรอ ต้องจิ้มนิดนึงออมเล็ตลองจิ้มเยอะขึ้นสิลูกดูออมเล็ตจิ้มเยอะขึ้นนะครับ
มันจะได้มีรสชาติลูก
นี่ออมเล็ตจิ้มเยอะขึ้น ยิ่งจิ้มเยอะยิ่งอร่อย
เฮ้ย เป็นไปได้ไงอะลูกชอบอะ
เร็วดู เร็วดูซูมดูเลย
เป็นเมนูเดียวที่ออมเล็ตอืมออมเล็ตชื่นใจไหมออมเอ็มพ่อเอ็ม
เฌอเบ็ทไม่จิ้มเหรอลูก บอกน้องเฌอเบ็ทจิ้มนิดนึงแม่ดูน้องเฌอเบ็ทจิ้ม
นิดนึงนิดนึงมันใหญ่ไปไหมลูก
ได้อยู่
มันติดคอนะ
ต้องติดคอนะลูก
เป็นไงเป็นไงอร่อยไหมเออเคี้ยวให้ขาดนะลูกนะ
อร่อยไหม
แต่มันไม่เหนียวมากเลย
เป็นไง
เจ็บฟัน
เอาเจ็บฟัน
ฮะ
เจ็บฟัน
จะฟันเป็นไรอะ
ลูกต้องเอาคำเล็กๆสิลูก
เอาชิ้นเล็กๆลูกแล้วก็ฉีก
แล้วก็ แล้วก็เคี้ยวเคี้ยวให้ละเอียดด้วย
พ่อเอ็มยกไปเลยค่ะ
เร็วดูของเพิ่มยังแดงเลยนี่นี่จิ้มอย่างนี้เอาเลยดู
อืมสดๆเลยนะ นี
นี่แล้วเพิ่มกินกับข้าวดูเอาข้าวไหม
่ ได้ได้ค่ะ อืม เป็นไงอร่อยไหม เป็นเมนูที่ลูกถูกใจนะ หลอดหล่นแล้วลูกเฌอเบ็ทหลอดหล่นแล้วค่ะ หลอดน้ำจะหล่นค่ะ
อร่อย
อ่นใส่ไปแล้วออมเล็ต
ถ้าหนูไม่กินน้ำจิ้มมันจะไม่อร่อยนะ ต้องกินน้ำจิ้มเยอะ
ออมเล็ตผ่านไหมลูก ผ่านเลยเหรอ
ๆแม่โอ
ให้เก้า
แม่โอ
ให้เก้าเลยเหรอ
แม่โอพ่อเอ็มอยากให้น้องออมเล็ตกินเยอะๆจิ้มน้ำจิ้มเยอะๆสักทีหนึ่ง
อ่าพ่อเอ็มยกไปทางนู้นเลยค่ะ ยกไปกลางๆเลยค่ะ
อยากให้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 ออมเล็ตจิ้มน้ำจิ้มเยอะๆดูครับเนื้อลายนะครับจิ้มน้ำจิ้มเยอะๆเลยลูกยิ่งเยอะยิ่งอร่อยแล้วกินกับข้าวโอเค
อ่า มันจะได้มีรสชาติไงลูก
อะแล้วก็ราดลงไปในข้าวอะ
อ่า แล้วก็ตักข้าวหน่อยหนึ่งนิดเดียวลูกนิดเดียว
กินกับข้าวนี้ได้ให้กี่คะแนนเดี๋ยวรอดูออมเล็ต
ข้าว อันนี้จิ้มน้ำจิ้มเยอะแล้วก็กินกับข้าว
เออเออลองดูลูก
เอ้ยมีเยอะ
นี่มีโชว์ด้วย
เป็นครั้งแรกเลยนะ
ให้กี่คะแนน
ได้สิบเลยเหรอ
โอ้
สิบเลย
เออต้องจิ้มน้ำจิ้มใช่ไหมใช่ไหมต้องจิ้มน้ำจิ้มเยอะ
โอ้ยภูมิใจจังเลยที่ลูกชอบ
ๆไอ้เฉเบ็ทต้องจิ้มน้ำจิ้ม
เป็นเมนูแรกนะที่ลูกชอบ
ไม่น้องน้องเฉเบ็ทจิ้มน้ำจิ้มเยอะ
อ่า เออ เอาตักข้าวด้วย
เอาตามเข้าไป
ตักข้าวด้วยลูก ตักข้าวด้วย
นี่กินเหมือนคนจีนแล้วครับกิน
ตักไปเลยลูกตักไปเลย
我是鸟线呐。
อืม อ่า
โอเคนะครับเดี๋ยวให้แม่อุ๊ขอตัวไปกินก่อนแล้วนะครับ ดูว่าเขาจะกินหมดเปล่านะชามนั้นนะเยอะมากเลยนะ
ค่ะค่ะ เยอะมาก เยอะมาก โอเคค่ะ เก่งมากลูก เอาไปเลย อยากกินอะไรวันนี้แม่อูจะพาไปกิน โอเคไหม โอเคไหมคะ เก่งมากลูก
อ่าไปแล้วนะครับ ขอไปกินก่อนนะ
บ๊ายบา ย <laughs> ฝากกดไลค์ กดค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่อง SHERBET FUNNY ด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะ ขอตัวไปกินก่อนนะคะ เก่งมากเลยดูออมเล็ต
ดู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 
ดูออมเล็ตนะดูออมเล็ตอืมอืมเก่งจริงๆ เก่งจริงๆ ยอมรับเลย